วันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติของ Calculus กันค่ะ Calculus คือหนึ่งในสาขาสำคัญของคณิตศาสตร์ สาขาที่อยู่เบื้องหลังความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ วิศวะ และเทคโนโลยีต่างๆ มันช่วยให้เราคำนวณความเร็วในวัตถุขณะใดขณะหนึ่ง หาพื้นที่ใต้เส้นโค้งที่ซับซ้อน หรือแม้การคาดการณ์การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์จากโลก แต่รู้หรือไม่ว่า แนวคิดอันซับซ้อนนี้มีรากฐานย้อนไปถึงหลายพันปีก่อน สู่ยุคกรีกโบราณ ในกรีกโบราณยุคแห่งการเสาะหาความรู้ ยูโดซัส นักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้คิดค้น Method of Exhaustion หรือวิธีการทำให้หมดสิ้น เขาแบ่งพื้นที่หรือปริมาณออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ จากนั้นเพิ่มจำนวนชิ้นให้มากขึ้นเรื่อยๆ จนผลรวมเข้าใกล้ค่าจริงมากที่สุด นี่คือการใช้แนวคิดค่าประมาณแบบจำกัดเข้าใกล้ หรือปัจจุบันที่เราเรียกว่า ลิมิต แม้คำนี้จะยังไม่ถูกตั้งขึ้นในเวลานั้น แต่ต่อมาอาร์คิมิดีสได้นำวิธีนี้มาต่อยอด เขาคำนวณพื้นที่ของวงกลม ปริมาณของทรงกลม และแม้กระทั่งพื้นที่ใต้เส้นโค้งอย่างแม่นยำ นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดสำคัญ ในอีกหลายศตวรรษต่อมาจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของ Calculus และต่อมาจุดเปลี่ยนสำคัญของ Calculus เวลาผ่านไปกว่า 2,000 ปี เกิดจากการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ 17 ในอังกฤษ เซอร์ไอแซค นิวตัน นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ ออกแบบ Method of Function เพื่อคำนวณความเร็วทันที อัตราการเปลี่ยนแปลง และนำมันไปใช้อธิบายกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์และแรงโน้มถ่วง ในขณะเดียวกันในเยอรมนี กอตฟรีด วิลเฮล์ม ไบนิก ได้ค้นพบ Calculus อย่างอิสระจากนิวตัน เขามองว่ามันคือภาษาสัญลักษณ์ที่ชัดเจนและเป็นระบบ สามารถใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้หลายรูปแบบ แม้ทั้งสองจะเดินจากปัญหาคนละด้าน แต่งานวิจัยของพวกเขากลับบรรจบในที่เดียวกัน คือการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ต่อมาสัญลักษณ์และความขัดแย้ง หนึ่งในเหตุผลที่งานของบิวนิกได้โดดเด่นเหนือใคร คือการสร้างสัญลักษณ์ที่เราใช้มาจนถึงทุกวันนี้ คือเครื่องหมายอินทิเกรต ได้แรงบันดาลใจจากตัว S ของคำละตินคำว่า summa หมายถึงผลรวม และตัว d แทนการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ในอีกด้านหนึ่งนิวตันได้พบ Method of Function หรือจุดเหนือฟังก์ชัน เช่น x และ y เพื่อแทนอนุพันธ์ ซึ่งเหมาะกับปัญหากลศาสตร์อย่างยิ่ง แต่ไม่ได้รับความนิยมกว้างขวางเท่าระบบของไบนิก ปัญหามาเกิดเมื่อทั้งคู่ประกาศค้นพบในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน จนเกิดข้อถกเถียงรุนแรงว่าใครคือผู้ค้นพบตัวจริง ความขัดแย้งนี้แบ่งแยกวงการคณิตศาสตร์ของอังกฤษและยุโรปมาเป็นเวลาหลายสิบปี และ Calculus ไม่ได้เติบโตจากบุคคลสองบุคคล แต่เกิดจากเครือข่ายความคิดของนักคณิตศาสตร์ทั่วโลก เช่น เดส์การ์ต วางรากฐานเรขาคณิตวิเคราะห์ ทำให้เชื่อมภาพและสมการได้อย่างลงตัว ไอแซค บาโร อาจารย์ของนิวตัน เสนอความคิดที่เชื่อมอนุพันธ์และปริพันธ์เข้าด้วยกัน ซึ่งต่อมากลายเป็นทฤษฎีบทพื้นฐานของ Calculus ปีแอร์ เดอ แฟร์มาต คิดค้นวิธีหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของสมการ นับเป็นวิธีคิดอนุพันธ์ก่อนยุค Calculus และในฝั่งตะวันออก เซกิ ทาคาคาสึ แห่งญี่ปุ่น ค้นพบหลักการของการหาปริพันธ์ในเวลาใกล้เคียงกับยุโรป แต่ไม่ถูกเผยแพร่สู่ตะวันตก บทสรุปของ Calculus เรื่องราวของ Calculus ไม่ได้เกิดจากอัจฉริยะเพียงคนเดียว แต่เป็นบทสรุปจากการเดินทางยาวนานของความคิด จากยูโดซัสและอาร์คามิดิส สู่แฟร์มาต บาโร นิวตัน และไบนิก จากวิธีการประมาณพื้นที่ใต้เส้นโค้ง สู่การคำนวณวิถีของจรวดและดาวเทียม ทุกครั้งที่เห็นภาพสะพานต้านแรงลม รถไฟความเร็วสูง หรือคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลในเสี้ยววินาที Calculus คือพลังงานที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง และมันยังคงเป็นภาษาที่สำคัญของการค้นพบ ที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆของ Calculus และการเล่าประวัติของ Calculus ในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วขอบคุณค่ะ